ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาร่วมถวายเทียนเข้าพรรษากันนะครับ เชิญรับชมครับ วันนี้รองปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหาร พร้อมด้วยคณะครู จากโรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหาร ได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษา พร้อมด้วยผ้าอาบน้ำฝน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเทียนพรรษา ของโรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหาร นะครับ ครับและในปีนี้นะครับวันอาสาฬหบูชานะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันที่พระ พระอัญญาโกณฑัญญะนะครับได้บรรลุธรรมสำเร็จพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคล รูปแรก และพระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยเอหิภิกขุปสัมปทา เป็นพระสงฆ์รูปแรกในทางพระพุทธศาสนา จึงเรียกวันนี้ว่าวันอาสาฬหบูชาจึงที่เรียกว่า วันพระสงฆ์นั่นเอง วันเข้าพรรษาประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตรงกับวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนั่นเอง เป็นวันที่พระสงฆ์อยู่จำพรรษาตลอดระยะเวลาสามเดือนในช่วงฤดูฝน เพื่อศึกษาธรรมวินัยนั่นเอง พรรษาแปลว่าฤดูฝนจำแปลว่าพักอยู่ ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือที่เรียกว่าวันออกพรรษานั่นเอง ในครั้งพระพุทธกาลพระภิกษุสงฆ์จาริกแผ่ ศาสนาไปในสถานที่ต่างๆไปเหยียบเยี่ยมข้าวชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจึงนำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาตลอดระยะเวลาสามเดือน เพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักการจาริก เผยแผ่พุทธศาสนาไปยังในสถานที่ต่างๆนั่นเองและช่วงฤดูฝนการไปมาลำบาก พระสงฆ์จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัย ข้อยกเว้นพระสงฆ์ก็มีเหมือนกันนะครับ คือแต่ต้องไปแล้วเจ็ดวันต้องกลับมานะครับ บิดามารดาป่วยนะครับ ระงับพระภิกษุสามเณรไม่ให้สึกนะครับ ทายกนิมนต์ไปทำบุญ รับศีล ฟังเทศนาธรรม และในวันเข้าพรรษาก็เป็นโอกาสที่ดีที่พระพุทธศาสนิกชนนะครับจะได้บำเพ็ญกุศลด้วยการเข้าวัดทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนารักษาอุโบสถศีลงดเว้นอบายมุขต่างๆ ถวายหลอดไฟถวายเทียนเข้าพรรษาและผ้าน้ำฝนพร้อมด้วยถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแก่ภิกษุสามเณร ดังเช่นทำอยู่ในขณะนี้นั่นเองครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาคุณพระรัตนตรัย หลังจากนั้นพิธีกรทางสงฆ์ก็ได้กล่าว บูชาคุณพระรัตนตรัยและสมาทานศีล ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีและทุกท่านนะครับได้กล่าวคำบูชาคุณพระรัตนตรัยสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มะยังปันเตวิสุงวิสุงรคณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรคณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรคณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พระสงฆ์ให้ศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ณีสิกขาปะทังสมา
สมาธิยา
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการ กล่าวคำถวายเทียนพรรษาและก็ ถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต เอตัง ปฏิปยุทธัง วัสสิกะสาติกานิ สปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง อุปโปสถา คาเร นิยาเทมะ สาธุโนพันเต มะยังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปาทีปยุทธัส สะ วัสสิทธะ สาติกานิ อานิสังโส อัมหากัง เจวมาตาปิตุ อาทินันจะ ปิยชานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนเล่มนี้ พร้อมด้วยผ้าอาบน้ำฝน พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ไว้ณอุโบสถแห่งนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนเล่มนี้ พร้อมด้วยผ้าอาบน้ำฝน พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ครับลำดับต่อ ไปเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักครับ ครับ ครับด้วยโรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหารครับมี จิตศรัทธาความเชื่อความศรัทธาความเลื่อมใสครับได้นำจตุปัจจัยเป็นจำนวนเงินทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทของด้วยสำนักการศึกษาได้มาถวายเป็นพุทธบูชาในครั้งนี้นะครับก็อยาก ท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาก็ กล่าวเป็นที่สวดเป็นลำดับต่อไป เชิญ ถวาย เทียนถวาย ผ้าน้ำฝนเชิญครับทุกคนเลยนะครับต่อก็ได้เชิญ จับต่อจับต่อ จับต่อ ต่อครับต่อครับ ถวายเลย เชิญครับ วันนี้โรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหารนะครับได้ นำ ธูปเทียนนะครับผ้าน้ำฝนมาถวายที่วัด มหาธาตุวรวิหารนะครับ พร้อมด้วย รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่นะครับ ท่านรองอภิรดีกลกิจครับรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหารได้นำเทียนมาถวายนะครับซึ่งตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเจ้าคณะจังหวัดได้ มาถวาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝ่ายอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บ ท้องถิ่นไทยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ